สวัสดีครับยังอยู่ในตัวอย่างที่ 5 นะครับ ที่บอกว่าจงเขียนจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ แต่ครั้งนี้ครับเรามาต่อในข้อที่ 4 กันนะครับ มาต่อในข้อที่4ครับข้อที่ 4 บอกว่า 7 ยกกำลัง 3 คูณกับ 11 ยกกำลัง 9 แล้วทั้งหมด ยกกำลัง 6 นะครับ แล้วทั้งหมดยกกำลัง 6 โจทย์ลักษณะนี้ครับจำได้ไหมสมบัติเลขยกกำลังอันหนึ่งครับที่ว่า a คูณกับ b ทั้งหมดยกกำลัง m จะเท่ากับ a กำลัง m คูณกับ b กำลัง m คือเราสามารถแจกกระจายเลขชี้กำลังข้างนอกนะครับ เข้ามาด้านในทีละตัวได้นะครับ เพราะนั้นก็เริ่มกันเลยครับ เริ่มกันเลย 7 ยกกำลัง 3 คูณกับ 11 ยกกำลัง 9 ทั้งหมดยกกำลัง 6 เห็นไหมครับว่ามียกกำลัง 6 อยู่ด้านนอกถูกไหมครับ อยู่ด้านนอกเนาะ ครับเราสามารถทำไมได้ครับ กระจายเลขชี้กำลัง 6 เข้ามาด้านในได้ครับ สามารถกระจาย เลขชี้กำลัง 6 เนี่ยครับเข้ามาด้านในได้ ทีนี้ครับเมื่อมันกระจายเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเลขชี้กับเลขยกกำลังที่มันมีเลขชี้กำลังซ้อนกัน ก็เป็น 7 ยกกำลัง 3 แล้วยกกำลัง 6 ซ้อนแบบนี้ครับ เพราะว่าเรากระจายกำลัง 6 เข้ามาถูกไหมแล้วมันมาเจอกับ 7 ยกกำลัง 3 นะครับ ก็เป็นแบบนี้ จากนั้นครับคูณ 6 ครับกระจายเข้ามาเจอกับ 11 ยกกำลัง 9 ก็จะกลายเป็น 11 ยกกำลัง 9 ทั้งหมดยกกำลัง 6 แบบนี้ นะครับ เราสามารถกระจายเข้ามาทีละตัวได้ นะครับ แล้วอย่างไรต่อแล้วยังไงต่อ มันจะกลายเป็นอะไรครับ เลขยกกำลังที่ซ้อนกันแบบนี้ถูกไหมเป็นเลขยกกำลังที่ซ้อนกันแบบนี้นะครับ จำได้ไหมเอ่ยว่าเลขยกกำลังที่ซ้อนกันแบบนี้นะครับ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n ก็คือนำเลขชี้กำลังที่ซ้อนกันนะครับมาคูณกัน นะนำเลขชี้กำลังที่ซ้อนกันอย่างเงี้ยมาคูณกัน นะครับ มันก็จะกลายเป็น 7 ยกกำลัง 3 คูณ6นะครับแล้วก็ คูณ 11 ยกกำลัง 9 คูณ 6 อันนี้ครูเขียน ให้ชัดนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนนะครับ ว่าโอเคเราจะต้องนำมาคูณกัน นะครับ ก็นักเรียนก็คูณเพื่อหาผลลัพธ์ได้ครับได้เลยครับ ก็เป็น 7 ยกกำลัง เท่าไหร่ เป็น 7 ยกกำลัง 6 38 คูณกับ 11 ยกกำลัง 9 6 54 นะครับ เพราะนั้นเด็กๆสามารถตอบได้ครับ ตอบ ข้อนี้ก็ตอบ7ยกกำลัง18คูณกับ11ยกกำลัง54โอเคนะครับเริ่มมีการประยุกต์ใช้สมบัติ2ข้อร่วมกันใน1ข้อแล้วนะครับโอเคมาดูข้อถัดไปครับ มาดูต่อในข้อที่5นะครับเป็น12ยกกำลัง6นี่ครับ16 12ยกกำลัง6หนูจะเห็นว่า12เนี่ยครับ12ไม่ใช่ เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเปลี่ยน12ครับเปลี่ยน12ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ กระบวนการทำที่ง่ายที่สุดคือการแยกตัวประกอบถูกไหมครับ แยกตัวประกอบด้วยวิธีการหารสั้นเนาะนำจำนวนเฉพาะที่ต่ำที่สุดนะครับ นำจำนวนเฉพาะที่ต่ำที่สุดมาหาร ก็คือเป็นเลขคู่นะครับใช้แม่2 2 6 12นะครับ2 6 12เป็นเลขคู่ใช้2หารต่อครับ2 3 6จบที่จำนวนเฉพาะคือเลข3จบที่จำนวนเฉพาะคือเลข3งั้นพอแค่นี้นะครับแสดงว่า12ของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้คือ2คูณ2คูณ3แต่มี2 2ตัว นะครับมี2 2ตัว แยกตัวประกอบทำละเอียดก่อนนะเป็น2คูณ2คูณ3ทั้งหมดยกกำลัง6อย่างที่พูดในข้อก่อนหน้านี้นะครับในคลิปก่อนหน้าที่ว่า ถ้าเป็น2ตัวแบบนี้นักเรียนจะกระจายเข้ามา ก่อนหรือจะรวมกันก่อนก็ได้นะครับในที่นี้คุณครูขอใช้วิธีการรวมกันก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง2คูณ3ทั้งหมดยกกำลัง6ถามว่าคุณครูครับเป็น2กำลัง2ได้ไงเด็กๆดูนะว่า ก้อนนี้ครับก้อนนี้ สีฟ้าเนี่ยนะครับก้อนสีฟ้าเนี่ยนะมันคือ2ยกกำลัง1คูณอยู่กับ2ยกกำลัง1เป็นการคูณกันของเลขยกกำลัง ที่มีฐานเท่ากันคือฐานเป็น2เท่ากัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันคือ1บวก1หนูก็จะได้2แบบนี้นะครับเนาะไปทบทวนดูนะครับ จากนั้นทำไงต่อครับ ทั้งหมดมันยกกำลัง6อยู่แบบนี้ นะครับนักเรียนสามารถทำไมได้ครับ สามารถกระจาย6เข้าไปทีละตัวได้ กระจาย6เข้าไปทีละตัวได้ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง6คูณกับ3ยกกำลัง6ถูกไหมนะครับกระจายเลขชี้กำลังที่เป็น6เข้าไปเจอ2กำลัง2เป็นตัวนี้ก็กลายเป็น2ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง6ส่วนกระจาย6เข้าไปเจอ3ก็กลายเป็น3ยกกำลัง6ทีนี้ครับก้อนหน้าตัวนี้ก้อนหน้าตัวนี้ ก็หน้าตัวนี้นะครับเป็นเลขยกกำลัง ที่มีเลขชี้กำลังซ้อนกันแบบนี้เลขชี้กำลังซ้อนกันแบบนี้ทำยังไงครับ นำมาคูณกันนะครับนำมาคูณกันงั้นคุณครูขอเขียนผลลัพธ์เลยนะครับเป็น2ยกกำลัง12คูณ3กำลัง6โอเคนะเพราะตรงนี้ครับเลขชี้กำลังซ้อนกันแบบนี้ให้นำเลขชี้กำลังเนี้ยมาคูณกันก็6 2 12นะครับ6 2 12เพราะฉะนั้นข้อนี้สามารถตอบได้แล้วครับ ตอบได้แล้วครับว่าตอบเท่าไหร่เอ่ย2ยกกำลัง12คูณกับ3ยกกำลัง6นะครับ3กำลัง6มาต่อในข้อที่6นะครับข้อที่6ลบ45ทั้งหมดยกกำลัง4ลบ45ทั้งหมดยกกำลัง4เจอแบบนี้ไม่น่าทำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฐานติดลบถูกไหมแต่โชคดีมากครับฐานติดลบก็จริงแต่ว่าเลขชี้กำลังเป็นเลข คู่เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นสามารถเปลี่ยน ให้เป็น45ยกกำลัง4ได้เลย นะครับถ้าฐานติดลบแต่ยกกำลังเลขคู่แบบนี้สามารถเปลี่ยนให้เป็นฐานเป็นบวกได้เลยนะครับฐานเป็นบวกได้เลยเพราะฉะนั้นครับเด็กๆก็ต้องเปลี่ยน45นะครับให้อยู่ในรูปการคูณกันของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ นะครับ45นี่นะนักเรียนก็นำมาแยกตัวประกอบครับ นำมาแยกตัวประกอบ45ลงท้ายด้วย5แบบนี้ใช้แม่5หารแล้วกันนะครับ5 5 9 45ใช้3หาร3 3 9โอเคจบ มันมาจบที่จำนวนเฉพาะแล้วนะครับมันมาจบที่จำนวนเฉพาะแล้ว นะเพราะนั้นเด็กๆก็สามารถเขียนได้เลยครับว่า45เนี้ย จริงๆแล้ว45เนี่ยมันเกิดจาก5คูณ3คูณ3ทั้งหมดยกกำลัง4ก้อนนี้คุณครูขอยุบรวมก่อนนะครับขอยุบรวมก่อนเป็น5คูณ3ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง4กลายเป็น3ยกกำลัง2ได้เพราะว่า มันคือ3ยกกำลัง1คูณอยู่กับ3ยกกำลัง1ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน1บวก1ก็จะกลายเป็น2จากนั้นครับมันทั้งหมดยกกำลัง4อยู่ใช่ไหม นักเรียนก็กระจายกำลัง4เข้ามาทีละตัว กระจายยกกำลัง4เข้ามาทีละตัวก็จะกลายเป็น5ยกกำลัง4คูณกับ3ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง4แบบนี้ นะครับเอาละทีนี้ตรง3ยกกำลัง4เนี่ย3ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง4ตรงเนี้ยมันเป็นเลขยกกำลังที่ซ้อนกันใช่ไหมครับเป็นเลขชี้กำลังที่ซ้อนกันอยู่ ซ้อนกันแบบนี้ทำไงครับ นำมา คูณกัน 4 2เป็น8นั่นเอง ตอบแล้วแค่นี้เองนะครับเพราะนั้นอย่าลืมนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆพวกนี้จากฐานที่เป็นลบเปลี่ยนให้เป็นบวกได้ถ้ายกกำลังเลขคู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้สามารถตอบได้แล้วครับตอบเลย ทีนี้ครับตอบคุณครูขอเรียงให้สวยนิดนึง เรียงให้สวยนิดนึงคืออันนี้ครับมันเป็น5กำลัง4คูณกับ3กำลัง8คุณครูขอเรียงฐานครับเรียงฐานคือเอาฐาน3ขึ้นก่อน ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับเพราะว่าการคูณมีสมบัติสลับที่การคูณเนาะ เพราะนั้นก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง8คูณกับ5กำลัง4นะครับโอเค มาดูในข้อที่7นะครับข้อที่7ลบ28ทั้งหมดยกกำลัง5คล้ายๆกับข้อก่อนหน้าเลยเนาะลบ28ทั้งหมดยกกำลัง5แต่ทีนี้ครับ ฐานติดลบแต่ว่ามันยกกำลังเลขคี่เราไม่สามารถเปลี่ยนฐานที่เป็นลบเนี้ย ไม่สามารถเปลี่ยนฐานที่เป็นลบเนี้ยให้มันกลายเป็นบวกได้เลยนะครับไม่ได้เนาะนะครับก็ดึงมันออกมาได้ตามข้อสังเกตที่คุณครูเคยให้ไว้นะครับ แบบนี้นะครับเปลี่ยนแบบนี้ได้แล้วทำไมครับแล้วก้อนสีเหลืองเนี่ยครับมันคือ28ยกกำลัง5นักเรียนก็คิดแบบเดิมแค่มันมีลบคูณอยู่ด้านหน้าเฉยๆครับแค่มีลบ1คูณอยู่ด้านหน้าเพราะฉะนั้นครับเด็กๆก็ต้องนำ28เนี้ย มาเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ นะครับวิธีการก็แยกตัวประกอบ นะครับ28เลขคู่แบบนี้ใช้แม่2หารเนาะ2 1 2 2 4 8 2 7 14โอเคลงท้ายด้วยจำนวนเฉพาะนะครับ มาจบที่จำนวนเฉพาะก็พอแค่นี้นะครับแสดงว่านักเรียนสามารถเปลี่ยนอะไรได้ครับ เปลี่ยน28เนี่ยเปลี่ยน28เนี่ยครับเปลี่ยน28เนี่ยให้กลายเป็น2คูณ2แล้วก็คูณ7ทั้งหมดยกกำลัง5นะครับ โอเคนะแบบนี้แล้วไงต่อครับ แล้วเห็น2กำลัง2คูณ2ใช่ไหมคุณครูขอคูณกันเลยนะครับ กลายเป็น2ยกกำลัง2คูณ7ทั้งหมดยกกำลัง5แบบนี้ นะครับพอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บครับเด็กๆนี่ครับ2กำลัง2เอ้ย2คูณ2 2คูณ2มันคือ2กำลัง1คูณกับ2กำลัง1ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้2เห็นไหมครับจากนั้นไงต่อ ครับเป็นกำลัง5แบบนี้กำลัง5แบบนี้นะครับสามารถกระจายเข้าไปได้ครับสามารถกระจายเข้าไปได้ กระจายเข้าไปได้กระจายเข้าไปเลย นะครับลบอยู่เหมือนเดิม ครับกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง5 นะครับคูณกับ7ยกกำลัง5 7ยกกำลัง5แบบนี้นะครับ กำลัง5คูณเข้าไปจากนั้นครับความรู้เดิมเลยตรงนี้ทำไมครับ ตรงนี้ สามารถทำไมกันได้คูณกันถูกไหมครับคูณกันเลขชี้กำลังซ้อนกันนำมาคูณกันเลยเป็น2ยกกำลัง10คูณกับ7ยกกำลัง5นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการตอบแบบที่1การตอบแบบที่1ตอบได้เพียงเท่านี้ก็ได้นะครับ ตอบไปเพียงเท่านี้ก็ได้หรือนักเรียนจะทำต่อก็ได้ครับเพราะไม่อยากให้มันมีติ่งเป็นลบอยู่แบบนี้นะครับนักเรียนเห็นเลยไหมว่าอันนี้มัน7ยกกำลัง5มันเป็นเลขคี่ใช่ไหมครับและอันนี้ติดลบสามารถจับคู่กันและใช้ข้อสังเกตเดียวกันในการนำลบเนี้ยเข้าไปอยู่ด้านใน7นะครับอ่ะขอสลับที่นิดนึงนะครับเรามีสมบัติการสลับที่การคูณ จะกลายเป็นลบ7ยกกำลัง5คูณกับ2ยกกำลัง10แบบนี้นะครับจัดรูปมันนิดนึงนะครับแล้วครับแล้วก้อนนี้ครับ ก้อนสีฟ้าเนี่ยครับ เนาะสามารถเปลี่ยน เป็นลบ7ยกกำลัง5ได้ คูณ2ยกกำลัง10แบบนี้เห็นไหมครับก้อนสีฟ้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้จากข้อสังเกตที่เราได้มานะครับจากข้อสังเกตที่เราเคยได้มาเนาะเพราะนั้นข้อนี้ครับตอบได้2แบบ ตอบได้2แบบครับ ตอบได้2แบบนะครับก็คือตอบเป็นแบบที่1แบบนี้ หรือจะตอบในแบบที่2ก็ได้แบบนี้ นะครับแต่คุณครูขอเรียงให้สวยนิดนึงนะครับก็เอา2ขึ้น ลบ2ยกกำลัง10คูณกับ7ยกกำลัง5หรือ2ยกกำลัง10คูณกับ ลบ7ยกกำลัง5แบบนี้ นะครับสามารถตอบได้2ลักษณะเนาะ นะครับลองดูนะครับเราสามารถประยุกต์ใช้ความรู้เก่าๆมาช่วยในการแก้ปัญหาได้นะครับมาช่วยในการแก้ปัญหาได้ มาครับมาดูในข้อสุดท้ายครับข้อที่9ไอ้ข้อที่8ข้อที่8นะครับข้อที่8 18คูณกับ7ยกกำลัง6แล้วทั้งหมดยกกำลัง5นะครับ แบบนี้มีการผสมกันนะครับมีการผสมกัน ในวงเล็บด้านในเนี้ยในวงเล็บด้านในเนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยครับเนี่ย มีทั้งที่เป็นจำนวนเต็มธรรมดากับเลขยกกำลังถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนครับขอเปลี่ยน18ให้อยู่ในรูปเลข ยกกำลังนักเรียนจะเปลี่ยนก่อนก็ได้หรือนักเรียนจะกระจาย5เข้าไปก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน18ก็ได้ นะครับทำได้2ลักษณะนะ ครับนักเรียนจะเปลี่ยน18ตอนนี้เลยก็ได้นะครับหรือจะกระจายเข้าไปก่อน หรือจะกระจายเข้าไปก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้แล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับทีนี้คุณครูขอเปลี่ยนไปเลยแล้วกันขอเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลยเพราะอะไรครับมันมีโอกาสที่ทำไมครับมันอาจจะมารวมกับ7ยกกำลัง6ได้มีโอกาสนะมีโอกาสนะครับบางข้อนะบางข้อบางครั้งก็ไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรนะครับมา ครับ18นะครับ18เปลี่ยนให้อยู่ในรูป เลขยกกำลังก็ มาแยกตัวประกอบ2 9 3 3โอเคจบที่จำนวนเฉพาะแสดงว่า18เกิดจาก2คูณ3คูณ3นะครับ2คูณ3คูณ3เนี้ยได้18ไม่มีผลกับ7กำลัง6เนาะก็ไม่เป็นไรครับ ทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นครับ18ก็จะเปลี่ยนเป็น2คูณ3คูณ3แล้วก็คูณกับ7ยกกำลัง6ทั้งหมดยกกำลัง5เราเปลี่ยนแค่18ครับเป็นตัวนี้เป็น2คูณ3คูณ3นะครับจากนั้น3คูณ3เนี่ยมันคือ3ยกกำลัง1คูณกับ3ยกกำลัง1ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะกลายเป็น2คูณกับ3ยกกำลัง2คูณกับ7ยกกำลัง6ทั้งหมดกำลัง5พอเป็นแบบนี้ครับก็เข้า ลักษณะเดิมคือทำไมครับกระจาย5เข้ามาทีละตัว กระจาย5เข้ามา ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง5คูณกับ3ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง5คูณกับ7ยกกำลัง6ทั้งหมดยกกำลัง5แบบนี้นะครับแล้วตรงนี้มันเป็นเลข ชี้กำลังที่มันซ้อนกันนักเรียนก็มาทำอะไรกันครับ มาคูณกันเนาะมาคูณกัน คูณกับ7แบบนี้ เนาะแบบนี้นะครับก็นักเรียนก็สามารถตอบได้แล้ว
ข้อนี้นะครับมีวิธีการคิดได้หลากหลายนะครับนักเรียนลองไปคิดด้วยวิธีของตนเองดูนะ ว่าได้คำตอบเหมือนกับครูไหมนะครับอย่างที่บอกว่า ตั้งแต่เริ่มต้น นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเนี้ย18เนี้ย นักเรียนจะกระจายแบบครูก็ได้หรือนักเรียนจะกระจาย5เข้าไปก่อน ก็ได้นะครับคำตอบจะเท่ากันนะครับคำตอบจะเท่ากันแต่โดยส่วนตัวแล้วครูจะชอบกระจายแบบนี้ก่อนเพราะบางครั้งมันมีโอกาสที่เราจะสามารถนำมารวมกับ7กำลัง6ตรงนี้ได้นะครับถ้าไงก็ลองไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมดูนะครับนักเรียนจะได้เก่งมากขึ้นแล้วก็อย่าลืมมาทบทวนความรู้อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ